บอนด์ยีลด์ ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐยิ่งสูงยิ่งหนาวนักลงทุนยิ่งกลัวเพราะนั่นหมายถึงว่าทิศทางดอกเบี้ยอเมริกาสูงลงยากและนั่นก็เกิดขึ้นจนได้ครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย เอส ซี บี เอ็กซ์ กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำระดับภูมิภาค สบายกรุ๊ปกระจายโอกาสส่งต่อความสบาย ร่วมเป็นหนึ่งในครอบครัวสบาย คลิก สบายเทค ดอท คอม
บอนด์ยีลด์ ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐยิ่งสูงยิ่งหนาวนักลงทุนยิ่งกลัวเพราะนั่นหมายถึงว่าทิศทางดอกเบี้ยอเมริกาสูงลงยากและนั่นก็เกิดขึ้นจนได้ครับ ท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นศัพท์เทคนิคนิดหนึ่ง ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐสำหรับคนที่เป็นผู้อาวุโสเกษียณนะฮะหรือบรรดาผู้จัดการกองทุนนะฮะเขาจะเข้าใจว่าเวลาซื้อหุ้นกู้ตราสารหนี้นะฮะหรือว่าพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยนะครับก็จะวัดเกี่ยวกับเรื่องผลตอบแทนของพันธบัตรนะฮะซึ่งก็จะมีอายุแตกต่างกันทีนี้พันธบัตรที่ถือว่าทรงพลังที่สุดและเป็นตัวชี้วัดนะเป็นตัวที่ชี้เป็นชี้ตายว่าตกลงแล้วเงินทุนจะไหลเข้าจะไหลออกสถานะของเศรษฐกิจโลกข้างหน้าจะเป็นยังไงสภาวะเศรษฐกิจของอเมริกาซึ่งใหญ่ที่สุดเบอร์หนึ่งของโลกจะเป็นยังไงและดอกเบี้ยของอเมริกาตกลงแล้วจะหยุดจะไปต่อหรือจะสูงแค่ไหนแล้วเงินเฟ้อสถานะจะเป็นยังไงตัวชี้วัดหนึ่งให้ดูที่ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาแล้วแต่อายุมันจะมีอายุสองปีสิบปีแล้วก็สามสิบปีตัวที่ถือว่าเป็นตัวที่เขาใช้กันดูประจำเนี่ยคือตัวอายุสิบปีครับปรากฏว่าในสัปดาห์นี้ จบไปเมื่อยี่สิบเอ็ดตุลาคมเนี่ยนะฮะผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาอายุสิบปีพุ่งเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าน่ากลัวไหมต้องเอาตัวมาเทียบคือบนเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าหนึ่งไม่เคยเห็นผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุสิบปีเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ มาในช่วงสิบหกปีสามเดือนผ่านมาไม่เคยเห็น มันน่ากลัวแล้วแสดงว่าสิบหกปีกว่าเราไม่เคยเจอพันผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลที่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ สอง ไอการที่มันเกินขึ้นมาถึงขนาดนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ขึ้นไปอีกนิดนึงเป็น ห้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะกำลังบอกว่านักลงทุนกลัวว่าเศรษฐกิจของอเมริกาในอนาคตเนี่ยนะครับเงินเฟ้อยังกดไม่ลง และก็กลัวต่อไปว่าอัตราดอกเบี้ยจะยิ่งสูงกว่าที่หลายคนคิดเอาไว้คือตอนนี้มันสูงสุดในรอบ ยี่สิบสอง ปี และท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าพอเวลาอัตราดอกเบี้ยที่มันสูงอย่างนี้เนี่ยนะฮะ มันเกิดอะไรขึ้นนะ คนกู้หนี้ยืมสินมาเล่นหุ้น หรือทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะเจอภาวะที่เรียกกันว่าอะไรครับต้นทุนสูงถูกไหมฮะต่อไปยิ่ง ผลตอบแทนพันธบัตรสูงอะไรตามมาครับเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งแกร่ง และยิ่งเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งแกร่งทำให้เสน่ห์หรือผลตอบแทนจากการลงทุนในช่องทางอื่นไม่ว่าจะเป็นทั้งซื้อน้ำมันล่วงหน้าสัญญาน้ำมันล่วงหน้าซื้อทองคำล่วงหน้าหรือว่าทองคำ Gold Spot ก็ใช้ผลตอบแทนที่เน็ตๆสุทธิไม่ได้สวยหรูเท่าไหร่นะครับทีนี้พอที่ผมพูดถึงเรื่องนี้ก็เพราะว่าในที่สุดไม่มีใครคิดเลยครับว่าผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมันจะมาทะลุจนได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถ้ามันทะลุได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าป้ายต่อไปนี่คืออะไร อย่าลืมนะครับว่าในรอบ สิบหก ปี สาม เดือนเนี่ยนะฮะถ้าถอยกลับไปเนี่ยก็คือช่วงตั้งแต่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจของอเมริกากับซับไพรม์สถาบันการเงินในอเมริกาที่ล่มสลายเมื่อปี สองพันแปด มันเป็นตัวเตือนใจครับว่าก่อนที่จะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจสถาบันการเงินในอเมริกาเมื่อปี สองพันแปด ล่มสลายเนี่ยนะฮะนั่นคือสัญญาณหนึ่งคือผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาอายุ สิบ ปีสูงมากๆเมื่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วหรือ สิบหก ปีกว่าๆแล้วมันก็เกิดภาวะเศรษฐกิจล่มสลาย นาทีนี้ทุกคนก็เลยมีความรู้สึกภาพนั้นหลอนกลับมามาไหมว่า เศรษฐกิจของอเมริกากำลังมีปัญหาจนถึงขั้นความหวาดกลัวที่ทำให้เกิดการขึ้นดอกเบี้ยและดอกเบี้ยทรงตัวสูงแถมเงินเฟ้อก็กดไม่ลงไม่เข้าเป้าต้องใช้เวลาเนิ่นนานกันออกไปนะฮะเดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะพูดถึงสิ่งที่เจอโรมพาวเวลเนี่ยไปกล่าวปาฐกถาพิเศษที่ Economic Club นะครับที่นิวยอร์กโอ้พอพอพูดปั๊บเนี่ยนะฮะหุ้นตกไปเลยนะแล้วก็ดาวโจนส์นี่ตกสามวันหายไปกว่าเกือบเก้าร้อยจุดนะครับดังนั้นสัญญาณนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมติดตามให้ดีๆนะครับว่าในที่สุดเนี่ยพอเปิดสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับ ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาอายุ สิบ ปียังจะสามารถยืนเหนือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนิ่งๆไปได้ยาวไหมอันนี้น่ากลัวจริงนะครับถ้าหากว่าเมื่อวันศุกร์ขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วแล้วปรากฏว่าสัปดาห์หน้ามาเกิดจะผ่อนหย่อนลงเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวมันจะมีช่วงของการประชุมแบงก์ชาติสหรัฐในวันที่เท่าไหร่สามสิบเอ็ดตุลางั้นท่านผู้ชมจับสัญญาณดีๆนะครับพอเปิดมาสัปดาห์หน้าเนี่ยนะตั้งแต่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านี่นะฮะ ดอลลาร์จะเริ่มอ่อน ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐจะเริ่มอ่อนลงเพราะว่ามันเป็นรอบจังหวะของการเก็งกำไรกับการประชุมผลที่จะออกมานาทีนี้เนี่ยนะครับเหลือการประชุมเพียงสองรอบของเฟดธนาคารกลางสหรัฐก็คือสิ้นตุลากับหนึ่งพฤศจิกายนแล้วก็เขาก็มองว่าสองรอบเนี่ยไม่รู้รอบไหนจะขึ้นดอกเบี้ย เพราะมันเหลือแค่สองรอบเท่านั้นเองนะฮะเดิมทีเนี่ยคิดว่าสองรอบนี้ไม่มีการขึ้นดอกเบี้ยคือตรึงแต่ตอนนี้กลายเป็นว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ครับมันต้องมีรอบใดรอบหนึ่งต้องขึ้นสลึงหนึ่งตามสิ่งที่ประธานธนาคารกลางสหรัฐบอกมาแล้วว่าจำเป็นต้องขึ้นเพื่อที่จะดึงเงินเฟ้อให้กลับเข้าเป้าให้ได้เร็วที่สุดนะครับดังนั้นบอกฝากท่านผู้ชมไว้เรื่องนี้มันเป็นศัพท์เทคนิคนิดนึงแต่อยากให้ท่านผู้ชมนั้นเข้าใกล้ได้ง่ายที่สุดเพราะฉะนั้นต้องระวังนะฮะถ้าผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในสัปดาห์หน้ามีสัญญาณของการเลี้ยงตัวเองเหนือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะได้เห็นสินทรัพย์ต่างๆมีความผันผวนด้านราคานั้นตกต่ำลงมาอย่างมากมายแน่นอนครับในขณะที่ดอลลาร์ก็จะแข็งค่าต่อทองเองก็อาจจะมีปัญหาเหมือนกันนะฮะแต่ทั้งหมดบอกแล้วครับว่ามันจะเลี้ยงด้วยสามปัจจัยคือหนึ่ง สถานการณ์ความรุนแรงในอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสสัปดาห์หน้าแรงแค่ไหนหรือทรงตัวหรือตึงๆกันอยู่ สอง พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเหนือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ตลอดทั้งสัปดาห์ไหม สาม กระแสข่าวจากสัปดาห์หน้าจนถึงก่อนวันประชุม สามสิบเอ็ด ตุลาและ หนึ่ง พฤศจิกายนเฟด จะขึ้นหรือจะตรึงนี่แหละครับคือจุดที่จะบอกได้ชัดเจนว่าการลงทุนสัปดาห์หน้ามีความผันผวนสูงทีเดียวนะครับ